อ่าสวัสดีครับนะครับ นี่ครับเมื่อนี้มา อ่าประมวลภาพนะครับอัปเดต อ่า น้ำห้วยนะครับ ปัจจุบันนะครับ ซึ่งเมื่อวานนี้มันจุประมาณนี้เลยพี่น้อง ขึ้นมาฮอดนี้ความเสียหายโอ้ต่อพี่น้องประชาชนในเขต อ่าอ้อมแอมแถวนี้ในเขตเทศบาลตำบลนาโปงนี่กะ พอสมควรอยู่ครับพี่น้องครับพุ่นนะน้ำเป็นตะย่านตะนายแต่ว่าตอนนี้น้ำมันก็ลดลงแล้วล่ะครับเนาะแต่ว่าอ่าสถานการณ์ก็ยังบ่ดีขึ้น ครับลุงเปียวมาเบิ่งน้ำนี่ลุงเปียว
มื้อนี้มื้อนี้คือว่าอุ้มน้ำน้ำเลยโยกว่าเด้อ
เออมันเลยมันโยงมาแต่ว่าทางบ้านผมก็เข้ามาไหมอีกโยครับเนี่ยแต่ว่ามันเมื่อวานลดลงแน่นอนนึงแล้วเนาะ
ว่านี่น้ำปลานะออกคักปู
ถ้าน้ำนะบ่ครับผมได้ไปผมก็ไปผ่านไปโยแต่ว่าได้ไปซื้อคนกิน
โอ้ยผมบอกฮอ เปียวเนาะท่านแจ๊ก
หาบ่เห็นพอดีเนี่ย
แตกว่าแต่ผู้ใดมันแตก แต่ บ่ได้มีหยังไปหรอกมัน ไปเห็นปลาหัวสองจุนมันมันออกมาแล้วมันอยู่เฟียนมาทางนะเราบ่มีหยัง
เออ
ก็เลย
<laughs>
บอกเขาใช้ดุ้งไปจุ เขาใช้ดุ้งไปจุ อ้าไปยกเลยนะได้สีทางสีครับ
ป้าหรือแม่นแล้วผมว่าอยู่ผม
แล้ววันนี้
ผมเห็นน้องเปียวนั้นไล่สดแล้วผมก็เลยแล่นมาเบิ่ง
เขาเขาให้ทางสีนึง
เออลง ตี้
บ่มีอย่างละเป็นผู้ตักอย่างแล้วตักแจกนี่แจกน้องตักใส่หูมาไว้บ้านเนี่ย
เอ อ โอ้ก็ไปปิ้งกินปิ้งกินเบิดมื้อเมื่อวานเนี่ยครับไปปิ้ง
โอ้มันดีเนาะ
ครับผมก็ไปปิ้งกินเบิดมื้อเมื่อวานนะ
นี่ไว้เอาไปให้พวกเขามันเนี่ย
เออเออครับครับไป
เออแค่ไป
นั่นผมไปเบิ่งมาแล้วเมื่อกี้มันน้ำมันแห้งลายแต่ป่าอยู่หันอย่างล่าอยู่หรอกครับเนาะ
หลายหลาย มันน้ำก็หลังมา
ครับครับ อ่าพอดีนะครับเมื่อกี้เว่ากับลุงเพิ่นอยู่บ้านน้องบอนนี่แหละครับตำบลนาโป่งอำเภอเมืองจังหวัดเลยนี่แหละพอดีเมื่อวานนี้ปลาเพิ่นออกนะครับเพิ่นฟาร์มปลาเพิ่นนะครับเพิ่นเลี้ยงปลาค่ายส่งค่ายโดยเฉพาะเพิ่นบอกว่าปลาบอเพิ่นเสียหายประมาณเอ่อ ปลาแปดประมาณแปดตันนะครับความเสียหายของเพิ่นและพี่น้องประชาชนในเขต อ่าอ้อมแอมแถวละแวกหมู่นี้เพิ่นก็เลย ไปจุ่มสะดุ้งไปซิดเบ็ดได้ปลาดุกทั้งปลาดุกปลาตะเพียนปลานิลปลาในละครับนี่ภาพรวมของน้ำ ความเสียหายมันมาก่อนหน้านี้มันขึ้นถึงนี่ยันสะพานเลยครับพี่น้องครับนี่ ยันเกือบสะพานท้องสะพานเลยเพราะฉะนั้นความเสียหายพี่น้อง ชาวบ้าน นะครับในเขต ตำบลนาโป่งหรือว่าในเขตอำเภอเมืองเลยนะครับ เสียหายพอสมควรมาเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งพวกไข่นาที่มันน้ำจมน้ำจมท่าอยู่ครับพี่น้องไปเบิ้งกันปะ นี่พี่น้องมาเบิ้งครับนะครับมาเบิ้งต่อเลยพี่น้องความเสียหายตอนนี้ นากับเมืองในเป็นอย่างพี่น้องเอ้ยนะครับจม อยู่กับใต้น้ำใต้ท่าเบิดครับบริเวณกว้างแต่เมื่อวานนี้แต่ว่าเมื่อนี้มันดีขึ้นแล้วล่ะครับไข่แน่ขึ้นแล้วแต่ว่า เมื่อวานนี้โอ้ยลวดไปหมดเลยครับพี่น้องท่วมแต่ว่าเมื่อนี้สถานการณ์ขึ้นแต่ว่ามันก็บ่ได้เต็มเม็ดเต็มหน่วยหรอกครับ เพราะว่าเข้ามันกำลังต้มท้องพี่น้องกำลังต้มเออตั้งท้องนะครับ ก็เลย เดือดร้อนพอสมควรอยู่นะครับ พอตกมาก็ตกเนี่ยครับดูอย่างมื้อนี้วันที่สามแล้วก็ยังฟ้ายังบ่ทันได้เปิดเลยพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ ฟ้าก็ยังมืดครึ้มเมื่อเช้าก็ตก หึมๆลงมาพอสักพักก็ตกนะครับ นี่นะครับเป็นความเดือดร้อนทั้งถนนหนทางก็ผุพังกันไปหมดเลยครับพี่น้อง นี่พายุของพิษของโนรูนะพี่น้องเอ้ยนะครับเนี่ยลายม่องลายบอลนะครับยัง จมอยู่ในน้ำในท่าเลยครับปะพี่น้องไปเบิ้งเบิ้งไม้กันกัน นะครับพี่น้องเบิ้ง นะครับนี่ ไฮนา นะครับเข้าจมเมิดนะครับแต่ว่าก็ ภาพรวมๆแล้วก็ยังเป็นเสียหายปริมาณถ้า ภาพรวมของจังหวัดน่าจะเสียหายของปริมาณหลายหมื่นไร่ในพื้นที่การเกษตรนะครับ ในพายุโนรูแต่ว่าเมื่อนี้ก็ยังเพิ่นบอกว่าพายุฮอดวันที่สองแต่ว่ามันเป็น ความกดอากาศต่ำแล้วแต่ว่า มันก็ ตั้งเข้ามาเลยก็ลงมาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะนะครับก็ได้ร้อนพอสมควรอยู่ ทางใดก็ได้นะครับอ่ะเป็นกำลังใจให้กับทุกผู้ทุกคนแล้วกันนะครับเนาะญาติพี่น้อง อ่า ทางภาคอีสานนะครับทางจังหวัดอุบลราชธานีทางชัยภูมิ ทาง ภาคเหนือก็แถวลมแถวเพชรบูรณ์มุ่นนั่นแหละครับผม นะครับมึงเนี่ยโอ้ย นะครับน้ำแต่ว่าเมื่อนี้มันก็อาการขึ้นนะครับในเขตเทศบาลเมืองเลยก็ เมื่อวานก็พี่น้องหลายผู้หลายคนสองมื้อสามมื้อที่ผ่านมาแทบไม่ได้กลับได้นอนไม่ได้กินได้ยากกันเลยเฝ้าระวังแล้วก็ ดูน้ำดูทานะครับ ขนของขึ้นจาก ไว้มองสูงนะครับทางหน่วยงานรัฐบาลเออทางรัฐ ทางจังหวัดอำเภอเพิ่นก็ ดูแลทางหน่วยงานราชการก็สิ ดูแลอยู่ดอกนะครับเอาเป็นกำลังใจให้นะครับ นี่พี่น้องครับเบิ่งนะครับนี่ให้นาฟ้าค้างเพิ่นเสียหายไปเมื่อเลยครับพี่น้องพุ่นน่ะ น้ำลวดนี่มันก็แซ่ครั้งที่สองครั้งที่สามแล้วแต่ว่างวดนี้หมาหนักนี่เมื่อนี้ก็เริ่มเปิดปลายมาแล้วครับนี่ เริ่ม ลงมาอีกแล้วครับลงเม็ดฝนนะครับนี่พี่น้องเอ้ยฟ้าบ่เปิดเลยมึงต้นเข้านี่ตรงนี้ เอาท่วมเป็นบริเวณกว้างทุกม่องทุกบอลเลยครับพี่น้องครับนี่ สุม่องสุบอล นะครับ นี่ขนาดนา หลายม่องหลายบอลเลยครับ พี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องเบิ่ง คุณน่ะ กว้างท่วม พืชสวนไร่นาสวนเพื่อ เข้ากำลังตั้งท้องตั้งนั่นกำลังอีออกไม่ออกห่วงนะครับคาดว่าพี่น้องนี่ก็คงจะ อ่าบ่ได้ผลเท่าที่ควรหรอกนะครับพี่น้องครับ นะครับคงเสียหายพอสมควรอยู่นะครับ นี่ นะครับ โอ้ มื้อนี้ก็เริ่มตกอีกแล้วแต่ว่าก็ถึงจะบ่หนักหนาสาหัสแต่ว่า มันก็ที่ผ่านมามันก็พอแห้งแล้วล่ะครับเนาะแต่ว่าก็ เอ่อคงจะดีขึ้นสถานการณ์แต่ว่าก็ อ่าน้ำในเมื่อน้ำ แม่น้ำสายหลักนะครับ มันบ่ มันบ่ลด แถวนี้ก็คงจะ อ่าเสียหายแล้วก็ตายกันไปแล้วครับเข้าก็ได้เน่านะครับนะ นะครับ ฮะ พี่น้องหลังจากที่ อ่า ไปยามมองยามดางที่จัก อ่าข้างไห้ข้างหนาข้างบ้านข้างซองหูพวก นะครับก็เลยกลับมาให้มาส่วนนะครับมาเก็บเป็ดเก็บไก่แต่ว่าปัจจุบันนะครับ ฝนก็ได้ ลงเม็ดมาอีกแล้วครับพี่น้องครับเนี่ยมึงเนี่ยฟ้ายังบ่เปิดเลยครับ น้ำบ่หันได้ลดค่าหน้าข้างล่างฝนก็มาเรื่อยๆเบิ่ง อ่าให้เบิ่งส่วนนะครับพืชพันธุ์ธัญญาหาร นะครับไม่ว่าปักอือบักบวบก็ได้น้ำได้ทาก็อุดมสมบูรณ์ครับแต่ว่าก็ อ่าพืชบางชนิดนะครับบ่ได้กินน้ำกิน เออบ่ได้ทึกแสงแดดกับปรุงอาหารสองต้นเรื่องต้นยังล่ะครับนี่ พี่น้องโดยเฉพาะน้องการผมออกกำลังออกดอกออกชอนี่ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ขุมพึก <coughs> เขือบักบวบ ขุมแล้วก็ หักโน้มแล้วก็นะครับเนี่ยเก่งว่าเชื้อราจะเข้านะครับกำลังจะได้มากได้ผลกำลังจะเก็บ นะครับก็เลย บ่ทึกแดดเนาะครับแต่ว่าพืชบางชนิดนะครับ ที่เป็นบักบวบเป็นพืชเครือที่เป็นลักษณะของเป็นเครือหรือเป็นเถาวัลย์ประมาณเป็นเป็นเนี่ยครับเนี่ยพอได้น้ำได้ทาก็โอ้ยยอดงามอุดมสมบูรณ์ครับเล็งแต่ว่า มันก็ต้องการแสงแดดเพื่อจะไปปรุงอาหารคือกันเนาะครับเนาะนี่พี่น้องเบิ่ง นะครับ ในขณะนี้กับฝนก็ยังบ่ทันได้ ได้เสาได้หยุดนะพี่น้องนะครับลงมามาเรื่อยๆแต่ว่าพืชก็โอเคอยู่นะครับแต่ว่า อ่าอย่างอื่นก็คือว่าครับมันมีได้มีเสียนี่ครับยัง ยังนี่เห็นบ่นี่บวบกำลังออกหน่วยออกผลบักยางงามเลยพี่น้องครับ แต่ว่าก็เก็บกินไปหลายรอบแล้วล่ะครับ งามครับ ได้ น้ำได้ทานะครับนี่ทั้งพริกคือกันนะครับนี่ มือพริกโอ้ยออกดอกยางจังเลยแต่ว่าถ้า เจอฝนหนักๆแบบนี้นะครับ อ่าเชื้อราอาจจะขึ้นแล้วก็เน่าได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ เอ่อ อ่าตั้งพังพืชถ้าบ่เจอแดดเจออย่างแท้ๆก็ แย่แล้วก็เสียหายคือกันนะครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องเบิ่ง อ่าหลายอันหลายอย่างก็ งามคักนะครับงามหลายงามดีนะครับ แต่ว่าก็อ่ามันมีได้มีเสียเนาะครับเนาะเรื่องเป็ดเรื่องไก่ก็ เอ่อโอ้ยเงากูสู้ก็ซอพี่น้องเบิ่งมึงฟักทอง พี่น้องเบิ่ง อ่าก่อนหน้านี้ก็เก็บไป อ่าช่วงเฮ็ดบุญข้าวซ่าขั้นก็ เก็บไปไล่พอสมควรอยู่นะครับแจกพี่แจกน้องให้พี่ให้น้องได้ อ่าอยู่ได้กินกันนะครับ เนี่ยฝนก็ยังบ่เซาเลยพี่น้องยังบ่รู้ว่าสิเป็นจังไดนะครับ อากาศมื้อนี้แต่ว่าฝนมันก็ทั่วๆไปภาพรวมๆก็ดีขึ้นแต่ว่าสถานการณ์น้ำมันก็ยังทรงๆโตอยู่ครับพี่น้องครับ แต่ว่าต้นไม้ต้นไร่นี่ครับนี่ อ่าบ่เจอ แดดมันก็เจอ เนี่ยครับพอฝนตกลงมาก็เกิดเป็นเชื้อราใบ ใบเน่า <coughs> นี่ครับใบเปื่อยร่วงนะครับพี่น้องครับนี่ นี่ครับรักษาดูแลยากพอสมควรอยู่ นะครับ ดีแต่ว่าสำหรับผมเองก็บ่ได้มี สระน้ำสระปูสระปลาเที่ยก็เลย มีน้ำมีท่าได้ใช้ได้ซ้อยนะครับมันก็คือว่าละครับเหตุการณ์เกษตรก็ได้ยางเสียยางนะครับ นี่ครับนี่ฝรั่งห้องเปาซื้อกันต้นนี้นะครับออกหลายมากหลายหน่วยใส่พุกใส่ตะใส่เข่งนะครับนี่ พุกใส่เข่ง ก่อนนั้นในบ่ได้การดูแลแต่ว่า โอ้รู้สึกจะมี เพี้ยนะครับเนาะเพี้ยมานี่ครับพี่น้องมดขึ้นมากินเพี้ย เพี้ยขึ้นแล้วกันมดขึ้นกินต่อนะครับก็บ่เป็นหยังเป็นระบบ ระบบนิเวศวิทยานะครับ อืมพอได้ คนได้ฟ้าก็งาม พอสมควรนะครับนี่อันนี้ต้นบักเดือยบักเดือยโบราณนะครับบักเดือยลูกเดือย ลูกเดือยโบราณบักเดือยลูกเดือยพื้นบ้านนะครับกำลังจะออกชอออกดอก นะครับ นู่นดูอย่างเป็ด เป็ดไก่พี่น้องเอ้ยชื่นแช่ไปหมดเลยครับนู่นนะ น่ะ พอได้ฝนมากๆมันก็บ่อุดมสมบูรณ์บ่แข็งแรงนะครับ ถ้าจะป่วยโดยเฉพาะไก่ตัวน้อยนะครับนะถึงจะยอดยาถึงจะดูแลปันใดก็ นั่นยากอยู่หรอกครับเพราะว่ามัน มันเจอฝนเนาะพี่น้องเนาะ มันเจอฝนนะครับ พอเจอแดดสักทีเลยเอ่อทั้งเป็นจะอาทิตย์ละพี่น้องครับ แต่ว่าต้นไม้ต้นไร่ก็อุดมสมบูรณ์นี่แหละครับนี่งามได้ คักอยู่นะครับแต่บางชนิดมันก็ถ้าเจอ ถ้าเจอฝนจักจังๆหนักๆก็ เอ่อ เนี่ยถ้าพืชนี่มันมักน้ำเนาะครับเนาะก็โดยเฉพาะกระท่อมเนี่ยมักน้ำมันก็ อาจจะอุดมสมบูรณ์ในจังน้อยนะครับในงามนะครับในใบเริ่มเทิมเลยปลูกไว้แล้วครับ มีจังว่าก็ อ่าเก็บกินหรือว่าไปต้มเป็นชงชากินนะครับพี่น้องครับ เนี่ยยอดงามครับ แต่ว่าสำหรับ ต้นกัญชาหรือว่าน้องกันนะครับที่ผม นั่นไว้เมื่อวานอุ้ย โอ้ ตายเลย เนี่ยครับเนี่ยพอเจอฝนหนักๆเชื้อราเข้าช่อเลยนะครับ อ่ากำลังใจได้ช่ออะไรมากได้พ้นพี่น้องครับเนี่ยกำลังจะเป็นช่อเนี่ยพอนั่นเราเริ่มแล้วนะพี่น้องเบิ่ง เริ่มเอ่อ เริ่มจะเชื้อรากินช่อดอกแล้วมันต้อง เอ่อต้องเก็บแล้วครับมื้อนี้มื้ออื่นต้องเก็บแล้วครับเนี่ยพี่น้องถ้าบ่งั้น ถ้าบ่งั้นบ่ไหวเสียหายไปหลายกว่านี้เราจะบ่ได้เลยครับมันจะร่วงทิ้งหมดเลยครับพี่น้องพอเจอฝนหนักๆนี่ <coughs> นี่พี่น้อง ผมชอบบักยางงามเลย นะครับอ่า จะเก็บแล้วครับนะครับเมื่ออีกภายในมือสองมือแล้วครับนี่ อ่าเมื่อวานนี้ มาเบิ่งแล้ว อ่าเชื่อ พอมันถือฝนฝนตกชุกๆกันเนาะครับเนาะ นี่เชื่อลงลงพี่น้องอ่ะเชื้อราลงลาน้ำแล้วครับมันบ่ถือฝนแต่ว่าต้นนี้ชอยางสวยเลยครับพี่น้องครับนะ นี่ชอยางสวยเลย นู่นนะครับ ฮะพอดีผมถ่าย เอ่อ มันจะอาจจะแกว่งในจักหน่อยนะครับเนาะพอดีมีลมฝนตกนะครับ กระท่อม ใบยังบักปื้นเลยครับ บ่ใส่อย่างอื่นเลยใส่แต่ขี้ไก่อย่างเดียวครับพี่น้องใส่ขี้ไก่ในที่อยู่ในให้ในส่วนนี่แหละครับ นะครับชอบบักยางงามเลยแต่ว่าเจอฝนโอ้กำลัง นี่พี่น้องครับนี่ กินนี่หอมเลยครับพี่น้องครับ นี่พี่น้องเบิ่งดูช่อบักยางงามเลยพี่น้องครับ นี่ โอ้โห เอา สำหรับคลิปนี้นะครับผู้ใดเข้ามาก็ ฝากกดติดตามกดแชร์กดไลค์ กด Subscribe นะครับ เพื่อมีคลิปหรือว่ามีคอนเทนต์ใหม่ๆดีๆก็จะมาอัปเดต ให้พี่น้องได้เบิ่ง รับกันนะครับช่วงนี้ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผู้สำหรับ น้ำท่วมหลายบ้านหลายเมืองหลายจังหวัดนะครับทางบุรีรัมย์ทางอุบลราชธานีทางชัยภูมิ ทางภาคเหนือนะครับ แถวแถว ลมสักเพชรบูรณ์มื้อนั่นแหละครับแต่ว่าจังหวัดเลยก็บ่ ยิ่งย่อนบ่เป็นไห้เออเป็นไห้ไปคือกันนะครับพี่น้องครับก็เดือดร้อนพอสมควรอยู่ นะครับก็เป็นกำลังใจให้พี่น้องสุผู้สุคนละครับ นะครับอ่าเจอเรื่องโรคเรื่องภัยก็มาเจอภัยธรรมชาติมันลีกเว้นบ่ได้เลี่ยงบ่ได้นะครับ อ่าก็ มีหยังก็ เป็นกำลังใจให้นะครับให้พี่น้องนะครับในเรื่อง เอ่อเจอ พิษโควิดแล้วก็มาเจอเรื่องเศรษฐกิจ นะครับ และว่าที่แน่ๆก็ อ่า เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนแล้วครับ อ่า อย่าลืมแล้วกันนะครับเข้ามาก็กดติดตามกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้นำแน่นะครับถ้าเป็นแฟนเพจก็ มิตรชัยโสภรักษ์นะครับถ้าเป็น ช่อง YouTube ก็ ผู้ใหญ่มิตรนะครับเมื่อนี้ก็ ซิเกียร์เป็ดเกียร์ไก่แล้วก็ ให้อาหารกบ แล้วก็ซินี่แหละครับพี่น้อง นี่ เมื่อวานก็ เอาไป ขายให้พี่ให้น้องนะครับเพื่อนได้ไปอยู่ไปกินไปงานไปค้าไปค่ายต่อ ประมาณสามสิบโลนี่แหละครับนะครับ อ่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ฝากติดตามในแล้วกันนะครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe พอเป็นกำลังใจให้นะครับจะได้ มีคลิปใหม่ๆมาให้พี่น้อง ได้เบิ่งนะครับขอบคุณสำหรับ คอมเมนต์นะครับแล้วก็ที่ได้ เกียร์เป็ดเกียร์ไก่ก่อนคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้นะครับ สวัสดีครับ